โอเคครับ ตอนนี้คุณมาอยู่กับผมแทนคุง ลองบอกตามตรง ไม่มีใครรอด ถ้าผมได้จับสไนถึงผมจะเล่นชาร์จก็ตามหา
จะได้เป็นนักกีฬาอีสปอร์ตนั้นอะ มันอยู่ที่การพัฒนาของคุณ มันอยู่ที่ว่าคุณทำอะไร คุณฝึกซ้อมไหม คุณพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นไหม แล้วการแข่งขัน Pro League Free Fire คือการแข่งขันระดับมืออาชีพ ถ้าคุณอยากเป็นมืออาชีพ คุณต้องมีทั้งวินัย มีทั้งความรับผิดชอบค่อนข้างสูง คุณจะมาเหยาะๆแหยะๆเล่นๆไม่ได้ คุณจะมาแบบ โอ๊ยฉันคาสายกับผู้หญิง อ่ะฉันคาสายกับแฟน อ่ะยิบกัน ฉันคาสายกับแฟนแล้วก็ซ้อมไปด้วยเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่จริงจัง จะมีคนอื่นที่จริงจังกว่าคุณ แล้วก็ก้าวข้ามคุณไปอีก ซึ่งในการแข่งขันระดับมืออาชีพอะไม่มีใครที่เขาหยุดพัฒนา ไม่มีใครที่เขาหยุดซ้อม ไม่มีใครเขาพัก ทุกคนทุกเวลาของเขาคือการซ้อม
I let myself fall into you. I never thought I'd fall right through. I fell for every word you said.
First blood.
You made me feel I needed you and forced my heart to think it's true. But I found.